พบกับเกษตรกรรุ่นใหม่ไฟแรง ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์บุญพืช ใช้แล้วดียังไง ใช้แล้วประทับใจตรงไหน
ครับวันนี้ไอ้คำปองอยู่กับเกษตรกรคนรุ่นใหม่ไฟแรงเราอยู่กันกับไอ้ต้น
ครับ ผมธนาภัทร ด่านกระโทกนะครับ อยู่ตำบลแม่กาอำเภอสันป่าตองนะครับ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ
นะครับสวนลำไยเราอยู่ด้วยกันวันนี้เป็นสวนลำไยทั้งหมดส่วนมากเป็นพันธุ์อย่างครับ
จันอีดอนะครับ
ลำไยอีดอนะครับเนื้อที่สักกี่ไร่ครับ
มีสองให้เกิ่ง
สองไร่ครึ่งถ้าคิดเป็นจำนวนต้นแน่ต้นต้นคิดได้กว่าประมาณกี่ต้นครับ
สี่สิบสี่ได้
ครับลำไยสองไร่ปลายอ่าสี่สิบกว่าต้นเตี้ยต้นว่าอย่างนี้เนาะ
ครับ
ใจบุญพืชอยู่สองสูตรนะครับ
ครับ
สูตรที่หนึ่งกระสอบสีอย่างครับ
สีน้ำเงินครับแถบสีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิน แถบน้ำเงินก็คือบำรุงต้น
ครับ
สะสมอาหารแถบที่สอง
สีชมพู
สีชมพูอ๋อเร่งผลสร้างแนวจัมโบ้
ครับ
นะครับก็ใจสองสูตรโดยใจบุญพืชเดียวๆบ่ใจร่วมเนาะ
ครับ
ใจได้ประมาณประมาณกี่ปีแล้วพอจะประมาณได้ก็ครับที่ใจบุญพืชมาเนี่ย
ตั้งแต่ยะสวนลำไยได้มาเก้าปีนะครับ
เก้าปีนี่หมายความว่าใจบุญพืชมาโดยตลอด
ครับ
บ่เปลี่ยนสูตรอื่นเลยบ่เปลี่ยนยี่ห้ออื่นเลยเนาะ
บาบาเคยเปลี่ยนครับ
โอ้วันนี้แฟนพันธุ์แท้ของบุญพืชแท้มีใครแนะนำมือรู้จักกันหรือว่าอย่างไร
พ่อเขยครับพ่อเขยพ่อเขยเปิ้นเปิ้นว่า
พ่อเคย อืม
เปิ้นว่าอ่าก่อนใหญ่กับบุญพืชเนี่ย
อ๋อคือเปิ้นทำมาก่อนเออเปิ้นทำมาแล้วเปิ้นแนะนำหวังว่าเออบุญพืชเนี่ยเนาะไอ้ต้นก็เลยใจลองใจพอ
เปิ้นว่า ครับ ครับ ครับ
ครับลำไยที่เราหันด้วยกันนี่นะครับสองฝั่งเนอะฝั่งนี้หรือฝากนี้เป็นของไอ้ต้นอ่ะต้องเจ้ามันยืนเพะนะครับ <laughs> นี่นี่นะครับใจบุญพืชเดียวๆส่วนฝากนี้ของพี่น้องเดียวกันญาติเดียวกันแต่เป็นใจเคมีซึ่งเป็นไม่ได้ใจบุญพืชนะครับอ่าแล้วก็ไอ้ต้นก็บอกว่าใจบุญพืชมันเป็นอย่างไรครับข้อดีเขาบอกคำกำ
เปลือกมันหนาครับ เปลือกมันหนาแล้วก็น้ำหนักมันดีนะครับ
ครับเปลือกเปลือกมันหนา น้ำหนักมันดีส่วนเคมีของเปิ้ลนี่เป็นอย่างไรครับถ้าเข้าใจเอาเปรียบเทียบกัน
เปลือกมันบางเนาะ
เปลือกบาง
เปลือกมันจะบาง
อืม เจ้าของสวนป้าใดก็
เป็นอวดอันที่เปลือกหนา
อ๋อเจ้าของสวนเพเปิ้ลอวดของเขาว่าเปลือกมันหนาดี
ที่ว่า อวดที่เปลือกหนา ครับ
นะครับนี่คือข้อดีเวลาเปลือกหนาคืออย่างครับบุญใจบุญพืชไปแล้วเวลาฝนตกหนักๆหรือว่าฝนตกช่วงกลางภาษานะตกตกที่ที่ติดหลายอะไรวะนะถ้าใจเคมีเปลือกมันจะบาง
บางแล้วมันจะลง
เออแตกลนแต่ถ้าใจบุญพืชอ่ะมันจะบ่ค่อยแตกบ่อ้าปัญหาคือลำไยยิ้มอ่ะที่เป็นฮ้องแต่ว่าลำไยยิ้มอ่ะเนาะความสักสองข้อมีประทับใจอย่างไรเอาที่ใจบุญพืชแล้วมันดี
หากมันหากมันขาวนะครับ
หากต้นลำไยครับ
หากต้นลำไยนะครับหากมันจะขาวหากมันจะโคดขึ้นมานะครับเนาะหากมันนะมันจะหากปล่อยมันจะนักเนี่ย
เนี่ยสังเกตหากตัวเอง ครับ ปุ๋ยพืชมันกินช้าเอ่อกินต่อเนื่องกินเมิน
มันกินมันขึ้นจ้า
ครับ
แต่มาหันหันผล
อ่าคือคือเขียวจ้าอาจจะเขียวจ้า
ครับ เดี๋ยวจ้า
เออแต่เขียวนาน
ผลเมิน
ครับ
ถ้ามันได้ขึ้นลำไยถ้าได้เจ็ดเดือนแล้วนี่มันจะยังเปิ่นปึงนะเนาะ
โอเคแล้วเนาะ
ครับ
อ่าครับ happy เรื่องดินละนะครับแต่กี้ว่า happy เรื่องเปลือกเรื่องผลนี่อย่างเห็น happy
ใบมัน
ใบนี่
ใบมันจะเขียว
เขียวบุญพืชกับเขียวใจเคมีข้างๆอ่า
มันจึงเทียบกันเนาะ ใจเคมีอย่างก็ว่า
ครับ
พูดเนาะ
อ๋อ
มันเขียวใจเคมี
นั่นเขียวเคมีส่วนปุ้นใจเคมี
ครับ เขียวเคมี
เอ่อเขียวของเขามันคนละอย่าง
ครับ
นะครับ
ของเขามันเขียวดำของเขามันเขียวเหลือง
เขียวดำ เออเคมีมันจะเขียวเหลือง
เขียวเหลืองเขียวเปิด
อันนี้คือความประทับใจเรื่องเพราะว่าเรื่องใบเนาะ
ครับครับ
อันนี้เคยจดไว้ก่อนครับอ่าค่าปุ๋ยค่ายาแต่ละปีต้นต้นทุนนะเคยจดไว้ก่อน
ครับก็ปีนี้เสี่ยงแปดพันปลายก็หา
อย่างปีนี้ประมาณเท่าไหร่ครับ ปีนี้ค่าต้นทุนแปดพันกว่าบาท
ก้าปุ๋ยนะ
ค่าปุ๋ย
ก้าปุ๋ยครับ
ครับ
รับแต่ปีแล้วนี่ปีแล้วซื้อบุญพืชตาวแปดแก่นก็ให้จำมาพิษนะ
ต่อแปดลูกปีที่แล้วครับ
ครับ
อืมปี
แล้วพอดีปีนี้มันน้ำปีมาปีแล้วน้ำท่วม
ครับ
แล้วปีนี้เลยไม่ได้ใส่ส่วนลายนี่ก็ไม่ได้ใส่เนาะหมูนี่น้ำท่วมหมดนี่ครับลูกนี่นะบนนี่นะน้ำท่วมหมด
ก้มข้างบนได้เลย
ครับนี่นะที่ซับนี่นะที่ห้อยซับนี่นะ
ครับ
น้ำท่วมหมดนะครับนี่นะ
ปีที่แล้วปีหกเจ็ดเนอะน้ำท่วมที่สวนนี่ลำไยน้ำท่วมนะครับ
น้ำท่วม แม่ครับเนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้แค่
ฮะฮะโอ้
นี่ออกมาใหม่หมดอ่ะเนี่ยนี่ออกใหม่
น้ำท่วมถึงเพวะครับเป็นว่านะ
อันนี้ออก
ครับเวลาน้ำท่วมลำไยเนี่ยแล้วก็การฟื้นฟูต้นเนี่ยทำในในให้มันฟื้นฟูได้ไวอ่ะ
ก็ใส่บุญพืชกระสอบสีน้ำเงินนะ
ครับ
มาใส่เห็นรอบหนึ่งนะครับ
อืม นี่นี่อันนี้ดินดีละถ้ามีไส้เดือนก็คือว่าดินดีละดินผืนนั้นดีละไส้เดือนก็เหมือนรถไถน้อยนะเพราะว่ามันเป็นเครื่องเหมือนเครื่องจักร มันไถพรวนดินนะครับฮือดินดีดินร่วนซุยและประโยชน์ของขี้ไส้เดือนมันก็มีตัวเนาะ มาดูไส้เดือนกันตามหาน้องไส้เดือนกันนะครับ นี่นี่นี่ มีไส้เดือนเกิดขึ้นนี่นี่ นี่ก็คือไส้เดือนทหารนะครับ นี่ไม่ได้ขุดนะครับพอพอค่อยๆดูมันก็เริ่มมีแล้ว มันบ่งบอกถึงว่าเออแสดงว่าดินดีดินดำละ อ่ะนะครับที่เราไม่เอากันวันนี้ก็คือว่าเปิ้นไอ้ต้นนี่เป็นเกษตรกรคนรุ่นใหม่นะครับทำลำไยมาก็เก้าปีละ ใจบุญพืชมาโดยตลอดบ่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือว่าใจเดียวๆแบบได้ร่วมปุ๋ยเคมีมาวันนี้นะครับผมจะให้ไอ้ต้น ฝากอะไรอย่างน้อยข้อคิดดีๆหรือว่าแชร์ประสบการณ์ดีๆฝากพี่น้องเกษตรกรท่านที่ยังบ่เคยใจบุญพืชเตื้อเพื่อเปิ้นจะมีจิตมีใจอยากจะมาลองใจพออย่างไอ้ต้นนะครับจะฝากไอ้ต้นเอิญผ่านรายการนี้กำเชิญชวนเกษตรกรที่บ่รู้จักบุญพืชเพื่อเปิ้นได้มาลองใจเหมือนกันครับ
ครับก็ใครที่ยังบ่เคยใจบุญพืชนะครับ ก็ลองมาใจพอนะครับเนาะแล้วก็เอาจะได้หู้นะครับลองพอสักปีหนึ่งนะครับเนาะแล้วจะได้หู้ว่า น้ำหนักมันจะดีหมอกใดนะครับเนาะต้นมันจะดีหมอกใดต้นมันก็จะบ่ค่อยโทรมนะครับครับเวลาหน่วยมามันก็บ่ค่อยแตกไอ้กะ
ครับ
มันก็หนาตัวไอ้กะครับใครที่ยังบ่ได้ใจก็ลองใจพอครับ